สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นไทยนะฮะวันศุกร์ที่ 23 นะครับเดือน 2 2024 นะฮะ ตลาดวันนี้ก็ยังคงเป็นไฟเขียวอยู่นะครับแต่ว่าเป็นไฟเขียวออก ไปทางเหลืองนะฮะเพราะว่ามันลงมานะฮะ ก่อนเข้าดูกราฟนะครับก็ไม่ได้เชียร์นะครับก็ชวนทำการบ้านท่านนะฮะแล้วก็ อะไรเกิดขึ้นได้ตลาดหุ้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ตรงตามทฤษฎี 100% นะครับแต่แม่นยำ 50-50 ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าท่านสามารถ exit position sizing แล้วก็ trading management ได้ดีนะฮะ ซึ่งมันสำคัญกว่า entry นะครับ ต้องรอดนะครับรักษาเงินต้นให้ได้คือเป้าหมายแรกของการเทรดนะฮะ กราฟเซตวันนี้ก็ แดงฮะแดงไหม ก็คือเป็นแท่งแดงแล้วกันฮะไม่รู้ว่าปิดต่ำกว่าเมื่อวานแน่นอนเพราะว่ามันลงมาเนาะ แต่ก็ยังยืนเหนืออยู่ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะ50 วันกับ 10 วันได้อยู่นะฮะ วันนี้มีหุ้น ceiling อยู่ตัวหนึ่งนะครับ อะไรนะ ITD นะครับ หุ้นก่อสร้างนะฮะ แปลกเนาะ ตัวนี้ผมมีนะผมเข้าตรงที่มันข้ามตรงนี้ได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่เห็นหุ้นกลุ่มก่อสร้างมันวิ่งนะก็เลยลองเล็งๆดูนะแล้วก็ ทันพอดีครับทัน ITD พอดีเนาะ ก็ ความจริงลิงมันที่ 0.3 0.93 นะ แต่พอปิดตลาดเว้ยมันเป็น 0.94 เฉยก็แปลกใจทำไมเป็นไงไม่รู้นะฮะ ตัวเดียวครับที่ลิงฮะวันนี้นะฮะ ตัวที่ใกล้ๆก็จะมีอะไรนะเดี๋ยวนะ ดูนิดหนึ่งฮะ น่าจะเป็น กิฟต์ไหมไม่แน่ใจกิฟต์นะฮะ กิฟต์ใช่ครับนะปิด 5.50 นะฮะ ก็แท่งแดงยาวเหมือนกันนะMGI ครับหุ้นนางงาม วันนี้ก็โดนนี่แหละฮะ โดนกลั่นแกล้งฮะ <laughs> โดนกลั่นแกล้ง จากทางตลาดหุ้นนะฮะให้หยุดพักการเทรดนะฮะก็โอ้โหฮะ ไม่สน4สน8เลยครับตัวนี้ฮะวิ่งกระจายเลยฮะ โหจริงๆนะฮะ แต่โดยรวมนะตลาดวันนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นไฟเขียวนะเพราะว่า ยังมีหุ้นลิงแล้วกันหุ้นลิงแล้วหุ้นที่มันวิ่ง อย่าง ขึ้นอย่างทรงพลังเนาะ กิฟต์เนี่ย วันนี้บวกไป 13.64 นะครับ สังเกตนะครับหุ้นกิฟต์กับหุ้น MGI นะ จะมีผู้ถือหุ้นคนหนึ่ง ชื่อเดียวกันนะครับลองดูแล้วกันนะ มาดูกันครับวันนี้กราฟเป็นยังไงเนาะขอเช็คหุ้นที่มันนี่หน่อย หุ้นที่เป็น top gainer นะก็จะมี ITD ครับ NWR นะ NWR นี่ ก็ออกไปทางป๊อตๆหน่อยนะ <laughs> ผมมีเข้าตรงแย่ๆครับไปได้ 0.40 นะฮะ เพราะมันคงมาคู่กันแหละนะฮะ มาลีครับมาลีนี่ก็วิ่งดีนะฮะ ก็ มาลีนี่ ผมมีอยู่ เล็กน้อยครับผมเข้าที่ 9.59 นะฮะก็ประมาณโซนแท่งนี้นะฮะแท่งนี้เพราะว่ามันทะลุพอดีนะฮะ ต่อมาก็เป็น ซันนะฮะซันไม่ทันฮะไม่ได้เฝ้าเลยตัวเนี้ย ความจริงตรงนี้ก็น่าจะได้เนาะเนี่ยก็ breakout นี่นะฮะ คือตลาดไฟเขียวครับการ breakout จะ work มากเลยนะฮะ กิฟว่าไปเนาะ อัลล่าออลล่า นี่ก็เปิด gap ครับมันเปิด gap หลายตัวนะ ส่วนใหญ่จะเปิด gap ครับแล้วก็ยืนดีด้วยซ้ำไปเนี่ยนี่คือ ความทรงพลังของตลาดหุ้นนะครับ ค่ามาดฮะค่ามาดนี่ผมไม่ทันฮะ ยังทันแหละแต่ผมดูแคลนมันว่ามันทรงไม่สวยไงมันมี จริงถ้ามัน รักษาทรงนี้ได้ก็จะเข้าแต่ว่าเอ๊ะมันมีทรงมันแท่งนี้ขึ้นมาไว้แล้วโดนเรือรถ ผมเลยไม่เข้านะกลายว่าไปซะงั้นฮะนี่ฮะ ก็ผมว่าอะไรก็ตามนะคือถ้าจะซื้อก็ต้องรอทะลุ 16.1 ก็ทำได้ด้วยนะฮะนะ ถือว่าพลาดไปเนาะ True ก็ไปต่อครับแรงมากเป็นน่าจะเป็น leader stock ตัวนี้นะหุ้นนำตลาดนะJDF ก็เพิ่งดีดขึ้นเนาะ TRC เสร็จสลึงเนาะTKN ฮะ เปิดแกลบมาเอาไม่เปิดครับแต่ก็วิ่งดีนะครับ PKN 11.3 นะครับ TKN ผมก็ได้เช่นกันตรงนี้นะฮะ ไอร่าเว้ยไอร่า อ๋อชอบข้องต่ำ BVG BVG ก็เพิ่งดีดจากก้นนะ Blue Venture Group อ๋อเมื่อกี้อัลล่าใช่ไหมอัลลี่นะฮะมีอัลลี่อัลล่าด้วยเว้ย อัลลี่ดีดจากก้นนะฮะ Master ครับ Master เปิด gap นะ ฮะ Master เปิด gap ตัวนี้ผมก็มีนะ Master เนี่ย ผมเข้าตรงที่ 68 นะ68 68 ก็ประมาณนะประมาณนี้ประมาณแท่งปิดของเมื่อวานนะฮะ มันก็ข้ามตรงนี้ได้พอดีเนาะข้ามแท่งนี้ได้พอดีนะ ต่อมา TGE ครับ TGE เนี่ยเคย ปั่นมารอบหนึ่งแล้วก็ ลงมาครับจบรอบนะแต่ก็ ยังคงอยากจะขึ้นนะก็คอยดูแต่ว่าข้าม 1.34 ได้หรือเปล่านะ 3.34 นะ 3.34 SYMC ครับ นี่ก็บอกหุ้นเคยถูกปั่นรอบนึงแล้วก็มาอีกรอบนึงนะฮะตอนนี้ ก็คงต้องรอแท่งนี้ถ้ามันจะไปต่อก็ต้องข้ามได้ฮะ 8.65 เนาะ TPA ครับ ไทโพลีสภาพคล่องไม่มีเนาะ SSC ก็สภาพคล่องต่ำกับ LHSC อันนี้ก็น่าจะ สภาพต่ำเช่นกันนะ GJS แน่นอนสภาพคล่องต่ำแทนฮะ ก็กลับมาแล้วครับฟื้นกลับมาแล้ว รอตรงนี้ฮะ ก็ใช้หลักการเหมือนกับที่หุ้นเมื่อกี้ครับไอตัว อะไรนะ ตัวคามานะครับถ้ามันทะลุได้มันจะไปทะลุได้จนนะฮะรอให้ทะลุเช่นกันนะครับค่อยเข้าเนาะ 15.4 นะฮะ TACC เปิดแกปครับอันนี้ผมไม่ทันฮะเปิดแกป UBIS ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนหุ้นที่เป็นหุ้น ที่มีน้ำหนักนะมีเวทในการดันเซตนะฮะกดเซตก็ SCB ที่วิ่งขึ้นนะฮะ SCB เปิดกลับไปต่อครับนะฮะ ผมก็มีแหย่ไว้อยู่นิดหน่อยนะฮะ AOT ล่ะครับ AOT รอฮะยังคง ฟื้นขึ้นไปเนาะ 65.25 นะครับ คามาดว่าไงเนาะ มินฮะ มินก็ทะลุได้เช่นกันนะครับข้าม high เดิมได้นะฮะ ITD Master TKN ก็ ที่เหลือก็แดงเลยฮะ ไม่ว่าคอมเซเว่นลงหนักเลย 7% นะนัทก็ลงหนักเช่นกันนะ บ้านปู ฮานาลงหนักครับ ผมเจอนี่นิดหนึ่งเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรนะเอาดูไอ้ตัวที่เป็นนี่นะฮะ ตัวที่เป็น DR หน่อยนะ DR คือ หุ้นนอกนะครับ หุ้นนอกเนี่ย ASML เอาที่บวกแล้วกันเนาะ <coughs> ASML 01 ก็ เปิดแก็บได้ครับนะฮะ แล้วก็ยืนได้ดีนะ เปิดแก็บปิดสูงฮะ สูงกว่าวันก่อนเนาะ ไปตู้ 80 ก็ดีดขึ้นนะฮะ มีที่แบบชัดเจนก็ LVM ฮะ MH นะครับ เปิดแก็บไปฮะ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะที่มันชัดเจนผิงอัน 80 นะฮะ ก็วิ่งขึ้นครับ ผมก็มีพอร์ตหนึ่งผมซื้อ DR เลยนะ ก็เป็นพอร์ตที่ เงินไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ผมก็เน้นพวกนี้ครับ ไอ้ตัวที่มันเป็นขาขึ้นที่สวยผมเข้า แทบทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงนะฮะ นี่ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ผมไป search อันนี้มาเนาะ มันจะเป็นหุ้นที่ผม ไปสแกนนะฮะ เป็นสแกนแล้วก็ ผมให้ growth ฮะ ผมให้ RSI นะ RSI 60 ขึ้นไปครับ เป็นกราฟ week นะฮะ แล้วก็ มีการเติบโตนะ ต่อเนื่องปีหนึ่ง consecutive one year นะ เนี่ย มีการเติบโต financial growth นะฮะ net profit growth revenue growth นะฮะ profit margin growth แล้วก็ return on equity growth นะฮะ ก็ เป็นค่าพื้นฐานนะ ก็ได้หุ้นมานะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ หุ้นแทบทุกตัวนี่วิ่งเป็นขาขึ้นเลยนะ คุณดูนะ AJA นี่ครับ ขาขึ้นใช่ไหมครับ ALA ขึ้นเช่นกันนะครับ BC อันนี้ยังแต่ก็ แม้ยังไม่ขึ้นแต่ว่ามันก็มีการนะฮะ มันก็มีการเตรียมตัวนะมันมีโมเมนตัมนะตัวนี้ฮะนะครับ BDMS ขึ้นเช่นกันนะฮะ BIS เปิดแกปฮะแล้วไปฮะเห็นไหมครับ CCET เนี่ย ขึ้นมาก่อนฮะแล้วก็พักตัวลงมาเส้น50วันนะCM ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ CP CPAC เนี่ย ขึ้นเช่นกันนะครับ ตัวเนี้ย ถือเป็น indicator ที่ใช้ได้นะครับมันคล้ายกันสลิมเลยนะ เมื่อกี้อะไร D ต่อไปเป็น D-Con นะครับ นี่ครับก็ขึ้นเช่นกันนะฮะ ไม่มา sideway นะ sideway ไป กิฟต์ชัดเจนนะ ว่าขึ้นแรงมากครับ GPI เนี่ยครับก็ขึ้นนะฮะ หาร ขึ้นเช่นกันนะหารวิ่งขึ้น <laughs> จาก 2.2.1 2.3 นะฮะ อิชิ ขึ้นเช่นกันนะอิชินะครับ นี่ฮะ JTS แน่นอนขึ้นแน่นอนครับ MC ขึ้นนะฮะ MC ขึ้นฮะ โมชิ ขึ้นครับฮะแม้ว่าจะเปิดแกลบลงมาแต่ก็ยังปิดสูงกว่าเมื่อวานนะฮะ NYT ขึ้นเช่นกันฮะ NYT เปิดแกลบ PG ก็ ขึ้นไปเล็กๆน้อยๆฮะ พินฮะ ขึ้นเช่นกันฮะพินเนี่ยพินตรงนี้นะระดับ ก็เคลียร์ครับเคลียร์ high ของ double top นะตัวเนี้ย PRM ขึ้นเช่นกันฮะ PT นี่ครับขึ้นนะ <laughs> PT ก็ขึ้นนะครับ QCon เป็นไง QCon ก็ ยังไม่ขึ้นครับแต่ QCon นี่ผมมองว่ามันก็ทำฐานสวยนะ ทำฐานราคาสวยดีครับนี่ฮะ แต่ว่ามันก็มีจุกละหุกนิดหน่อยครับไม่ยอมไปเนาะ SCB ขึ้นครับเปิดแกปมา SISB ก็ขึ้นของมันฮะ Smart เนี่ยอ๋อโดนเทแล้วฮะมันก็ขึ้นมาพักใหญ่นะครับก็โดนเทน่าจะเป็นงบออกนะ sell on fact นะ ตามภาษาคนที่เขาซื้อหุ้นราคาถูกเก็บเอาไว้เนาะสปา ขึ้นเช่นกันนะสปาก็ขึ้นนะครับ สแตนลีย์ ก็ขึ้นเช่นกันเนี่ยนี่ฮะ ซัสโก้ ก็ขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นเนี่ยฮะ TF Mama ก็ขึ้นเช่นกันนะ <laughs> ขึ้นไปเรื่อยเหมือนนะ ไตเติ้ล ก็ขึ้นเช่นกันนะขึ้นไปเรื่อยเหมือนนะ TMW นี่ครับก็ขึ้นนะฮะ TPBI ก็ขึ้นฮะ TPS เปิดแก็บก็วิ่งต่อนะฮะ TTB เนี่ยก็เป็นขาขึ้นฮะนะครับ นี่ครับที่ผมว่านะ คือ พวกเนี้ย ถ้ามันงบดีครับแล้วก็ พื้นฐานดีนะ financial growth เนี่ย การเงินเติบโตนะ แล้วก็ดูที่ RSI 60 เนี่ยมันก็ น่าสนใจนะ แต่จากนี้ต้องบอกว่า มันที่มันขึ้นเพราะว่าผมให้ RSI 60ไงแต่ว่าด้วยความที่ ถ้ามันมีพื้นฐานที่รองรับหน่อยนะฮะว่ามันมีการเติบโตเนี่ย สแกนเจอเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการเฝ้าแล้วก็เข้าซื้อได้มากกว่าหุ้นที่มันพื้นฐาน ไม่ชัดเจนนะผมว่างี้นะอันเนี้ยก็เป็นไอเดียนะเอาไป เป็นส่วนหนึ่งในการ หาหุ้นละกันครับแล้วก็ซื้อได้อย่างมั่นใจนะครับ ก็เท่านี้นะครับคลิปนี้ฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ